แคมรี่ครับปี 2014 คันนี้ไมล์วิ่งอยู่แล้วประมาณ 140,000 กิโลครับ มีปัญหาเรื่องของช่วงล่างมีเสียงดังเนาะเวลาขับเนี่ย การดังนั้นมาถึงมือที่บริเวณพวงมาลัยเลยพยายามดูคลิปมาหลายๆคลิปของผมใน YouTube แล้วก็เลยติดต่อเข้ามาเพื่อจะเข้ามาแก้ไข ถือว่าการเข้ามาเร็วเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีไม่ให้ใครจับมาก่อน เพราะว่าบางคนรู้ข้อมูลไม่ลึก เพราะว่ารุ่นนี้มันจะมีรุ่นที่มี coupling แล้วก็ไม่มี coupling แล้วก็มียอยที่มีรูปแบบ ต่างกันหลายๆคันที่ผมเจอก็คือให้บางที่เนี่ยทำมาก่อน แล้วทำให้ยอยเนี่ยเสียหายทำให้ rack เนี่ยเสียหาย บางครั้งเนี่ยคอพวงมาลัยเนี่ยผ่านการตีผ่านการทุบ เลยทำให้เสียหายมาตั้งแต่ต้นเลย แต่คันนี้โชคดีมากไม่ให้ใครจับเลยครับ ให้ที่นี่จับเลย รุ่นนี้คือไม่มี coupling นะครับ แต่ว่ามันจะมี rack พวงมาลัยนะครับที่มีปัญหาที่เกิดการหลวมการคลอนบริเวณนี้ครับที่มันเกิดการหลวมการคลอนนะ อันนี้มันจะมีเสียงดัง เวลาเราทำช่วงล่างเราจะแบ่งออกเป็น3ชุดนะครับงั้น rack เนี่ยถือว่าเป็นเอ็กต้าในชุดที่ 2 แล้วชุดที่ 2 เป็นลูกหมาก 8 ตัวครับก็เลยเก็บไปด้วยในอยู่ที่อยู่ในชุดซึ่งสภาพเนี่ยมันก็จะเห็นว่าจะระบีออกเนาะ แล้วก็ ชุดที่ 3 ที่เป็นปีกนก แล้วก็ลูกหมากล่างครับก็เก็บไปด้วยเลยครับในรอบนี้ ถือว่าช่วงล่าง ไม่ให้ใครจับแล้วให้เรามาจับตั้งแต่แรกเนี่ยครับความเสียหายก็จะน้อยลงครับ แล้วก็ชิ้นส่วนที่จะเปลี่ยนก็จะน้อยลง แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็จะไม่เยอะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาใช้บริการ